สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่างบุ๋มบ้านดอนนะครับสิพาพี่น้องมาปะยางในครับ ยางในกันที่เป็นเป็นแผลฉีกครับ แผลใหญ่ครับไปเบิ่งกันเลยเด้อครับว่ามันสิอยู่บ่อยู่ ปลาไปถ้าไปลอยน้ำครับ อันอื่นก็เจียก่อนนะครับ เอาเจียได้แล้วก็ ผ้า ขาวดำ ผ้ากาวดำเนาะครับบริเวณที่เขาเจียนะครับ ต่อไปตัดยางดิบ ยางดิบยางดิบ เขาก็ตัดที่ใหญ่ๆจักหน่อยครับเพราะว่าแผลมันใหญ่ แปะเข้าไป ต่อไปเอาเข้าเตาครับ เข้าเตา รอให้มันสุกครับ ต่อไปรอให้ยางมันสุก เอาก็กดลงมานะครับ เอาก็เอายางดิบอีกแผ่นหนึ่งครับ แปะไป บริเวณที่รอยมันนะครับ รอยฉีก เอาก็เอาเอาเตาอีก เป็นรอบสองเป็นสองชั้นนะครับ หาเบิ่งว่ามันมันจะอยู่บ่นะครับพี่น้อง เอาก็เอาออกมาเบิ่งนะครับเบิ่งแผลมัน อันนี้ก็ถือว่าเนียนกริบนะครับ ต่อไปครับน้ำครับ น้ำใส่ให้มันเย็นนะครับ เอาน้ำใส่ ให้มันเสร็จโตให้มันเย็น ว่า ต่อไปสูบลมครับ เติมลม ตรวจสอบรอยแผลครับ เนียนกิ๊บพี่น้อง สามารถใส่ได้ อีกครับ เอาหันมาให้ ครับคลิปนี้ก็ช่างบุ๋มก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่างบุ๋มบ้านดอนได้นะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ